วันเสาร์นี่ตอนบ่าย 3บ่าย 4เงียบ10 คู่ 100ถุงเท้าก็เท่ากับคู่ละ10 บาทตลาดบ้านเรา มีทองเส้นละ80นี่ครับตลาดอินโดจีนเราจอดที่วัดใต้นะครับ เนี่ยก็ของจีนนะเนี่ย อันนี้59 บาท2 อัน 100เราเริ่มจากวัดใต้จอดรถไว้ที่วัดใต้เลยนะครับจอดรถสะดวกนี่80 บาท อันนี้180ของพระ นี่ของพระ นี่อันนี้ศาลามุกดาหาร นี่อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก อะไรอ่ะ เครื่องครัวเครื่องครัวมีร้านนาฬิกา เดินไปที่นี่ใครมาก็ต้องซื้อหมูยอแม่นินนะเขาก็เอามาขายอยู่นี่ด้วย และนี่ก็คือฝั่งลาวนะ ฝั่งลาวนี่ก็ตลาดก็ขี่เข้ามาจอดได้แต่จริงๆจอดวัดใต้ง่ายแล้วก็เดินย้อน กลับมาเนี่ยมันก็จะมีอีกวัดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ชื่อวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นี่ก็บรรยากาศ259เสื้อ อยู่นี่ก็มียาหม่องยาหม่องอะไรเงี้ยแต่มันเงียบไปเยอะ เนี่ยชาจงชาจีนไอ้พวกยาดมยาหม่องก็ถูก เนี่ย ธนาคาร ต้องระวังด้วยถนนเขาให้มอไซค์บางทีก็มีรถยนต์มาเนี่ยใบละ100ใบละ90ผ้าถุง100